หลักสูตรนี้รังสรรค์ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราไม่ได้สร้างแค่ ศิลปินนะเราสร้างยิ่งกว่านั้นคือความรู้ความเข้าใจ ที่จะเป็นฐานให้งานศิลปะนั้นถูกเสกสร้างรังสรรค์ออกมาบนฐานของความรู้ที่ถูกต้องที่แท้จริง และแน่นอนที่สุดเป็นเครื่องมือนำคนเข้าสู่ธรรม เจริญพร
ที่มาที่ไปของเรื่องว่าทำไมพุทธศิลปกรรมจึงมาบังเกิดที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของพระอาจารย์โวกับท่านอาจารย์ เฉลิมชัยไม่มีสองท่านนี้ไม่เกิดหรอกครับ สองท่านนี้ เป็นผู้ที่ ผลักดันชักนำคุยกันมาหลายรอบก็ส่งต่อท่านอธิการบดีรับต่อไปนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกสองเรื่อง เรายังต้องการเงินนะเพราะว่าเรียนฟรี ของเราเรียนฟรีนะขนาดพระ สงฆ์องค์เจ้าท่านยังบริจาคเลยเพราะเห็นเป็นโครงการที่ดีนะท่านวอก็บริจาค ก็อยากจะฝาก ถึงท่าน เศรษฐีทุกท่านหรือไม่เศรษฐีก็ได้ ร่วมบุญนะครับในการให้การศึกษาแก่พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นบุญกุศลใหญ่ ที่เราจะช่วยกันรักษาศิลปวัฒนธรรมของชาติบ้านเมืองให้งดงามถ้าเรามีพระ ที่เก่งปีละ30รูปออกไป ทุกท่านรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเรา พระ30รูปก็จะ เป็นผู้สอนพระอีกมากมายท่านจะเป็นที่ปรึกษาของวัดนู้นวัดนี้ ในตำบลของท่านในอำเภอของท่านในจังหวัดของท่านนี่คือสิ่งที่พวกเราปรารถนา อันนี้คือต้นแบบของเราที่เราต้องการ นะมากกว่าที่เราจะรับนะดังนั้นขอฝากสองอย่างก็คือหนึ่งขอสตังค์ <laughs> ขอสตังค์ส่งมาที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเราถ้าเรามีตังค์เยอะเราสามารถขยายนะครับเป็น50เป็น100เป็น200เป็น300นะมหาลัยก็สามารถที่จะขยายได้ถ้าเรามีตังค์มาก ก็เป็นบุญกุศลแก่ทุกท่านนะอันนี้ขอเลยนะผมไม่เคยขอเงินใคร นะท่าน โอ้โห ท่านอาจารย์วันชัยผมผู้สร้างมหาลัยที่งดงามที่นี่ วันนี้เรา มีสุดยอด สร้างวัดที่งดงามมีรสนิยมพระที่มีรสนิยม ฆราวาสที่มีรสนิยมสูงมาก นะที่สร้างมหาลัยแม่ฟ้าหลวงอย่างงดงาม
ก็ต้องขออนุโมทนากับโครงการ ของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จากการได้ฟังท่านวอพูด ถึงเรื่องหลักธรรม ก็ถือว่า จังหวัดเชียงรายเรามีพระดี สองเรามีมหาวิทยาลัย แม่ฟ้าหลวงก็อยู่เชียงราย ก็ถือว่าเป็นเสาหลัก ที่ดี ของประเทศ ในเรื่อง การเรียนการศึกษา สาม จากความรู้สึกส่วนตัว ที่เห็นมา ศิลปิน ที่ดังที่สร้างชื่อเสียง ที่เข้าใจ ในพุทธปรัชญา ก็อยู่ที่เชียงราย เช่นอาจารย์ถวัน อาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์นคร นะแม้กระทั่งอาจารย์พิชาเถาทองอาตมามองมานานในความรู้สึกส่วนตัวว่าสถานที่แห่งนี้ คือมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายนี้ มีความพร้อมที่จะเป็นตัวอย่างที่ดี ในการเรียนการสอน เรื่อง ศิลปกรรมกับพุทธศาสนาพุทธศิลป์สิ่งเหล่านี้อาตมาดีใจที่ได้เริ่มที่นี่ และก็เชื่อมั่น ในบุคคล สถานที่ ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส ที่ดูมาแล้วเห็นว่าที่นี่พร้อมถ้าโครงการมหาวิทยาลัยเราวันนี้นะท่านอธิการบดี ดำเนินการไปได้ดีก็คือมีผู้สนับสนุนที่ดี ก็จะทำให้ตรงนี้เป็นตัวอย่างการเรียนการศึกษา ต่อไปของประเทศไทยก็ขออนุโมทนาด้วยและก็ขอขอบคุณทุกท่าน และก็ขอ อนุโมทนากับผู้ที่เตรียมตัวจะมาเป็นเจ้าภาพในการเรียนการศึกษาครั้งนี้ด้วย ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขกายสุขใจอิ่มเอิบ กับความสำเร็จที่เราจะได้มี วัฒนธรรมศิลปธรรมเรียกว่าพุทธศิลป์ เป็นหลักชัยของพุทธศาสนาเป็นหนึ่งในสถาบันของประเทศชาติศาสนา นะของเราสืบไปอันนี้ก็ขออนุโมทนาขอเจริญพรครับ